อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับรายการ Alchemy Car ครับเป็นรายการที่รวมทุกสิ่งเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับไม่ว่าจะการแต่งรถรีวิวรถร้านรถซ่อมรถอะไรเอาเหรอ <laughs> วันนี้เราจะรีวิวรถคันไหนนะครับก็นัดเพื่อนไว้คนนึงชื่อว่าไอ้บิวนะครับไอ้บิวหลังไหนวะน่าจะสักหลังนึงอะฮัลโหลบิว <laughs> อ่านี่อันนี้ก็มันในหมู่บ้านนะบิวนี่เขาเป็นเจ้าของซอยเนี้ยอันนั้นก็บ้านแม่บิวบ้านพ่อบิวบ้านน้องบิวบ้านอามิวเนี่ยคือมันเหมาอะทั้งซอยฮะซื้อไว้ซอยอ่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวคันนี้นะครับนี่อ่าคันนี้ก็เป็นมิตซูบิชินะครับรุ่นใหม่สองพันสิบห้าโอ้มันก็ไม่ขัดเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราก็ดูครับว่าบิวอยู่ที่ไหนนะครับ
ข้างหลังพี่ข้างหลัง
อ่ะโอ้โหเจ้าของรถมาอยู่นี่เอง
ครับ
เป็นใครเป็นใครแนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวแนะนำตัว
ดีครับ อ่าก็ผมบิวนะครับอ่าบิวเบลลักชัวรี่
เอ้ยนามสกุลเบ้าด้วยเหรอฮะ
อ่าก็ใช่ครับ
นี
ใช้นามสกุลเบลไป
่ อี พี ก่อนผมเพิ่งไปถ่าย Car on Fire มาคุณไปเปล่า
ไปครับไป
เห็นผมป่ะเห็นผมป่ะ
เห็นครับ
ฮะ
เห็น
ทำไมไม่ทักทายกัน
ก็ทัก
โอ้โห
จำได้ว่าพี่ให้ผมวิ่งรอบงานอยู่
เอออืมเขาเรียกงานอะไรนะงานอะไรนะเขาเรียกงานอะไรนะ
Car on Fire ครับที่พัทยา
ค่ะ Car on Fire by เบล รถครึ่งงานนี่มีแต่เบลนะคุณเห็นป่ะ
อืมอืม
ผมเห็นนะมีแต่รถเบลเบลเบลนี่คุณเหมือนไปรวมแบบรวมรุ่นป่ะรวมรุ่นคุณป่ะ
รวมรุ่นเหมือน meeting นี้เหรอครับ
อ่า meeting ของเบลป่ะ
อันนี้ผมโทษนะผมนั่งงี้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรสบายสบาย
ไม่ได้ไหม อันสบายอย่างเงี้ยนะ
รายรายการผมสบายไม่ไม่ไม่สบายไปสบายไป
สบายสบาย ไม่ได้ โอเค
โอ้โหอ่ะ
โอเคโทษโทษ
คุณก็คือคุณบิวรถคุณรุ่นอะไรนะ
ฮอนด้าครับ Honda
Honda รุ่น
City
Honda City
Honda City
สองพันสิบหก
สองพันสิบสามครับ
สอง Honda City สองพันสิบสามอันนี้คือกี่ปีแล้วนะเนี่ย
เอ่อสองพันสิบสามอ่ะ
แล้วสิบสิบกว่าปีเลยเหรอคันนี้นี่คุณทำรถคันนี้มาสิบกว่าปี
ใช่ครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินดูหน่อยได้ไหม
ผมผมไม่ได้ทำนะส่วนใหญ่ก็เป็นร้านทำ
เบลทำอันนี้คือคุณก็ไปทำที่เบลมา
ใช่เบาทำ ใช่ครับ fitment อะไรพวกเนี้ย
อ่า ก็คือคุณเอารถไปกำรถกับกำเงินไป
ตอนแรกไม่ได้กำเงินครับไม่มีตังค์ไปปรึกษาก่อนอะไรก่อน
เอาปรึกษาพี่กรณ์
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อาจจะเป็นเรื่องแบบระยะเวลาทำใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วก็แบบจะได้เอาเวลาช่วงนั้นอะไปเก็บเงิน
อ่า อ๋อ ก็ใช้เท่าไหร่ก็ไปปรึกษา อันนี้อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนคุณคุณบิวตอนนี้คุณทำอะไรอยู่
ครับ
แนะนำไปหน่อยแนะนำ
ก็กินเบียร์อยู่กัน
ไม่ไม่ไม่สาระสาระ
อ๋อ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็ทำเกี่ยวกับ production เนี่ยแหละครับ
อ๋อ คุณก็ทำ production ถ่ายวิดีโอก็ล่าสุดงานเบ้าผมเห็นคุณก็ไปถ่ายปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมีคลิปไหมผมขอไปแปะหน่อย
ใช่ครับ มีมีครับ
ส่งให้หน่อย เดี๋ยวผมไปแปะ
ได้ครับ
insert
เอากี่คลิป
เอาแบบรวมๆมาเป็นไฮไลท์
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเป็นไฮไลท์ของบิวให้หน่อย
อ๋อ
แบบขายหนึ่งนาทีได้ปะ
ได้ได้ครับ
ตัดให้หน่อยหนึ่งนาทีเดี๋ยวผมไปใส่ในช่องผม
ได้ครับ
อ่ะขึ้นคลิป โอ้โห คุณคลิปคุณนี่สุดยอดมากเลยคุณบิว ไม่น่าเชื่อ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่คุณไว้ทำงานถูกปะ
ใช่ครับ
พอคุณทำงานอย่างนี้ก็มองเห็นรถดูรถอย่างนี้เหรอ
ใช่ มันมันได้
feeling
feel แบบ ความเท่แบบเราจะทำงานอะไรเท่ๆอะแล้วเราเสพ
อ๋อ
อะไรที่มันอยู่ข้างหน้าแล้วมันเท่อะ
ผมชอบวิวมาก เวลาเวลาคุณบิวทำงานใช่ไหมผมก็จะเห็นรถ
ครับ ใช่
ทำงานเท่ๆ ก็ต้องเสพอะไรเท่ๆ
ใช่
ซึ่งความเท่คือรถของคุณ
ใช่ครับ
<laughs>
มันเป็นสิ่งเดียวที่แบบเรารักแล้วเราแบบเราเราใช้เวลากับมันอะนานนะครับ
อ่า
ในในระยะเวลาสิบปีเนี่ยผ่อนรถก็ปาไปสองสามปีแล้ว
อ่า
กว่าจะเก็บเงินมาทำแบบนี้ได้อะถ้าเอาตามเรื่องจริงอะคือมันใช้เวลาก็นานเหมือนกันเพราะเรา
อ่า
เราไม่ได้มีเงินที่จะไปทำให้มันหล่อเลยภายในครั้งเดียวอะ
ก็ต้องค่อยๆทำ
ใช่ครับ
ใช่หลายๆคนก็ค่อยๆทำมาแต่นี่คุณก็ทำมานานเหมือนกันนะคันนี้
ใช่ครับ
คันนี้ดีไซน์ข้างหลังเป็นถุงลมด้วยปะ
ข้างหลัง
ตามสไตล์เบลปะ
เปล่าครับไม่มีลืมบอกไว้ว่าภายในอ่ะผมยังไม่ได้ทำเลย
อ๋อ แปลว่ามีแผน
ทุก ใช่มีแผนครับจะทำภายใน
แผนจะขาย
แผนจะแต่งเพิ่มครับ
โอเค
แต่ว่าเป็นเรื่องของภายใน
ใจคอไม่ดี อ๋อ ก็คือเดี๋ยวต่อไปก็จะบิวภายในต่อ อันนี้บิวภายนอกก็คือระดับหนึ่งปะจะทำอีกปะ
ไม่ทำแล้ว
ข้างนอกไม่ทำละแต่ก็จะทำข้างใน
อ่ะอ่ะอ่ะอาจจะเป็นแบบการทำสีใหม่แค่นั้นแต่ว่าถ้าแบบแต่งเติมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้ว
อ่า อ๋อ เดี๋ยวคุณบิวพาดูรถหน่อยได้ไหม ผมอยากเห็นแล้ว พาเดิน
ได้ครับ
รอบเลยนะ วันนี้เราจะแบบทุกจุดเลยนะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเราแบบรื้อรื้อแบบเชสซีอ่ะ แล้วเราก็รีวิวภายในกันอีก
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาเดินดูกันดีกว่า ไป อ่ะข้างหน้าเฮ้ยข้างหน้า clean นะ เล่าให้หน่อยได้ไหม inspire คันนี้ยังไง
ซื้อโซดามาก่อนได้ไหมครับ
มันนานเหรอ
อ้าวจะเอาเหล้าอ่ะ
ไม่ไม่ใช่
โอเค
มึงเข้าบ้านไปอ่าครับวันนี้เราก็อยู่กับผมนะ กลับมากลับมา โอ้โห
เดียวมาก
inspiration แค่นี้ยังไงครับ
หลักๆมาผมก็เป็น แรกๆอ่ะที่ซื้อรถมาเป็นคนที่ชอบสีไม่ใช่สีขาวแต่ว่าเพราะว่าช่วงนั้นน่ะสีขาวคนฮิต
เอา
ผมก็แบบมีอารมณ์แบบตามกระแสนิดนึงว่าแบบสีขาวมันดูดีนะ
อ๋อ เออ
ก็เลยซื้อสีขาวมาไม่ได้ขอของแต่งอะไรมาเลยเพราะรู้ว่าแบบจะเอามาแต่งเองแล้วก็แต่งมาเรื่อยๆแรกๆก็แต่งซิ่งค่อยๆขยับมาเรื่อยๆตอนแรกๆจะไม่ใช่ล้อนี้ก็มีหลายล้อครับจะมีประมาณ สามสี่ ล้อที่เปลี่ยนมาถึงก่อน
คุณก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนครับ
อ๋อ
ข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยครับอ่ะทำนิดหน่อยละกันก็ทำสีกระจังหน้า
อ่ะใช่แต่ผมชอบ part นี้อันนี้คือแต่ก่อนเป็นสีดำป่ะ
แต่ก่อนใช่ตรงนี้จะเป็นสีดำครับเอ้ยตรงนี้เป็นสีขาว
อ๋อ
แต่ก่อนตรงเนี้ยตรงนี้นะครับแต่ก่อนตรงเนี้ยจะเป็นสีขาวแล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะทำดำไว้
อ่า
มันจะตัดขาวกับดำอยู่ตรงเนี้ยครับช่วงไม่นานมาเนี้ยครับผมก็เอาไปทำสีขาวหมดเลย
อ๋อ
แต่อันเนี้ยครับตอนที่ไปงานพัทยาออนไฟอ่ะ
อันนี้ผมจะถาม
มันมีโลโก้ตัว H ที่เป็นโครเมียมอยู่ครับ
อ่า
ไอ้วันที่ไปพัทยาก็ขับไปไม่รู้หรอกอยู่ดีก็หล่นหายไปเลย
อ๋อ
พอไปถึงงานก็เป็นสภาพนี้นะครับ
กูทำเพลงไม่ใช่มันหาย
มันหาย ตอนแรกก็ตกใจเอาทำไงดีว่ามาถึงงานแล้วไอ้นี่หล่นหายไปตอนไหนไม่รู้นะครับ
<laughs> เออ อ๋อแต่ part ดี diffuser นี่ก็เหมือนเดิม
อ่าอันนี้ครับลิ้นลิ้น
ลิ้น
เป็นสเกิร์ตลิ้นครับที่เอามาติดเพิ่มให้กับกันชนหน้า
อ๋อมีรอยไหมอ่ะเนี่ยมีรอยไหม
มีรอยครับแต่ว่าเอาสติกเกอร์แปะ
อ๋อนี่ก็แปะก็เอาเทไปก็แปะสีขาวด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับ สังเกตเลยถ้าตรงไหนมีสติกเกอร์ก็ก็คือแบบมีรอย
อ๋อ อันนี้คือขับปกติใช้ความสูงคันนี้ป่ะ
ไม่ครับก็ยกขึ้นมาหน่อยนึง
ยกขึ้น อ๋อเป็นสูงลมอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็คือให้ร้านจัดการบอกบอกเขาพี่ผมอยากได้เนี่ยสีขาว
อืม
แล้วก็โลโก้ไปเปลือยแบบนี้
ครับ
ไม่โลโก้นี้คุณทำหาย
อ่ะใช่ใช่ใช่ โทษทีโทษที
อ่ะโอเค ภายในมีอะไรไหมเครื่อง
ภายใน
เดิม
เดิมครับเดิม
อ๋อแต่คุณเป็นสายแบบสายซิ่งที่แบบซิ่งนอก
ไม่ ไม่ได้ซิ่งครับก็ชอบสวยๆขับสวยๆช้าๆ
อ๋อเรื่อยๆเรื่อยๆเพลินๆอ่ะนี่ที่
ไม่ซิ่ง ทุกวันนี้ ไม่รู้จะแข่งกับใครครับเพราะว่าลูกระนาดก็เยอะเต็มไปหมดในหมู่บ้านใช่
แค่ขับในหมู่บ้านนี่ก็โอ้กว่าจะออกไปได้ก็หลายวันละอ่ะนี่อันนี้ไฮไลท์ของคันนี้เลยไฮไลท์บ้านล้อนี่คือของคุณนี่ทีเด็ดป่ะ
ใช่ ใช่ครับ อืมเรียกว่าไฮไลท์ก็ได้นะครับ
อืมเป็นไง
จะเรียก
ลองลองเล่ามา
네 곁에
ลองเล่า
จะเรียกว่าไฮไลท์ก็ได้นะครับเพราะว่าล้อเนี่ยอาจจะมาเสริมความหล่อให้รถเนี่ยมากขึ้นอีกหลายเปอร์เซ็นต์
อืม อ๋อล้อเนี่ย
อาจจะสัก
ล้อเนี่ยเหมือนหน้าต่างของหัวใจ
아
ลึกซึ้งป่ะครับเนี่ยแต่แต่โดนโดนไม่ได้นะครับ
ทำไมครับผม
อ่ะลองลองลองโดนดู อ่ะโดนล้อแล้วไง ใช่ไหม
โอเคโอเคโอเคอ่าอ่าลองมาเล่าเป็นไงล้อล้อล้อเล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าเล่าฟังหน่อย
ผมว่าต้องเอาโซดามาแล้วตอนเนี้ย
ไม่เอาเล่านี้อีกเลยโอ้ย
เอาไม่ได้เหรอ
อันนี้เล่านี้เล่านี้เล่าหน่อยทำไมทำไมต้องจบแบบนี้ด้วย
อ่าตอนแรกก็เป็นคนชอบล้อสไตล์ที่มันมีออฟอยู่แล้วครับ
อ่า
ออฟลึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ออฟลึกคือยังไงเล่าหน่อย
ก็ออฟน่าจะยาวครับพอออฟลึก
ฮะฮะหมายถึงศัพท์เขาว่าออฟลึกออฟลึก
โอเคครับเอาเข้าเข้าเข้าเรื่อง
เออตัดต่อกูต้องไปตัดอีกแล้วเนี่ยอ่ะเนี่ยออฟลึกยังไงทำไมต้องออฟลึกครับคุณ
เสน่ห์ของรถแนวเนี้ย มันน่าจะเป็นเรื่องออฟอันนี้ในมุมของผมนะครับ
อืม อ่าอ่า
จะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมัน มันเพิ่มความเป็นสไตล์เกี่ยวกับ รถล้อแบะ หรือฝัดสไตล์
อ๋อฝัดสไตล์ก็คือรถล้อแบะฝัดสไตล์
ครับ
ครับ
ปัจปัจปัจจุบันก็เรียกกันรถสแตนครับ
รถสแตนปัจจุบันนี่เรียกสแตนใช่ไหมอันนี้สำคัญมากเลยผมเห็นหลายคันถ้ามันต้องใช้ยางยางนี่สำคัญยังไง
ใช่ครับ อ่ะก็คือก็คือแบบสมมติว่าถ้าเราไปเจอทางที่มันแบบเจอการขูด
นี่ อ่าอ่า
ทางที่มันสูงขึ้นมาอะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ซึ่งปกติเราเราก็จะยกขึ้นแหละเพราะเราเป็นรถถุงลมเนาะ แต่ว่าบางกรณีแล้วกันที่แบบ
เออ
เราไม่อยากจะยกแต่เราอยากจะผ่านจุดจุดนั้นไปอะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็จะใช้ตัวเนี้ยครับดึงไว้เพื่อไม่ให้มันหลุดหรืองอแล้วกระเด็นหายไป
อ๋อคือคือก็ปล่อยให้มันเนี้ยไปเลย
ใช่คือเนี่ยสังเกตครับมันจะให้ตัว
ใช่ปะ อ๋อ
อ่ะอ่ะ
แล้วแล้วผมเอาออกอ่ะสองข้างเนี้ยก็คือดึงออกได้เลย เฮ้ยแป๊บนึงก่อนที่ไปกูถามหน่อยพวกมึงทำไมต้องถ่ายกลางแดดกัน
ก็
<laughs> ร้อนใช่ไหม ร้อนปะ
ร้อน เอ้าแต่ยังไงมันภาพมันดีใช่ไหม
สวยสวย สวยเหี้ย อ่ะถ้าดึงถ้าดึงออกนี่ก็คือหลุดปะ
ยังครับเพราะว่ามีจุดแบบเนี้ยอีกจุดหนึ่งอยู่ฝั่งโน้น
อ่า
อ่ะคือรถผมอ่ะตอนเนี้ยทำไว้ให้ถอดกันชนง่ายมากจะถอดให้ดูก็ได้นะ
อ่าแจมแจม ลองดูหน่อยอยากเห็นอยากเห็นอ่ะอันนี้คุณจะเปิดรถให้ดูใช่ไหมไอ้เปิดถอดนี่ให้ดูใช่ปะ
ใช่ครับ
มาของจริงเลย ไม่มีใครกล้าเนี่ยมือคุณนี่แบบของจริงเลยนะ อ่านี่ก็ข้างในเดิมๆ
อืมสกปรกนิดนึง ข้างในเดิมครับก็อ่ะเดี๋ยวมากด
อ่ะเดี๋ยว
กดตรงนี้ก่อน
อ่านี่
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฝั่งไหนก่อน
ไม่รู้
อ่ะฝั่ง
ปกติกูถอดยังไง
ฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าเดินมาแล้วอ่ะปึ๊บ
อ่า ก็ใช้หนังยางหนังยางหายทำไง
กด
สมมติเวลาเวลาไอ้เนี่ยหายอ่ะคุณทำไง
ก็ไปไปซื้อร้านที่มันขายอุปกรณ์รถได้ครับ
ไม่แล้วแล้วคุณจะเจอตลอดเหรอร้านไหนก็มีเหรอ อ่ะแล้วอย่างตอนเนี้ย
อืม ไม่ได้โอ้โหหายากเลยนะ
เขาเลย
หายากเลยนะ
อ๋อก็เดินก็เดินก็เดิน
อ่าก็
อ่ะแล้วก็กดอย่างนี้
ทำปุ่มกดตรงนี้ไว้
อ่ะนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ใส่ซาวใหญ่ๆใส่ซาวใหญ่ๆ
อ่ะ
อ่ะดึงออกมาละ
โอเค
ได้มาแล้วแล้วไงต่อ
อย่าทำหายนะครับสิ่งแรกเลย
เก็บไว้ให้เก็บไว้ให้
อ่ะเดี๋ยวพี่ออฟช่วย ยก ออกมา
ยกเหรอ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวสามสองหนึ่ง เดี๋ยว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 
อะ
พอดีติดติดตรงนี้นิดนึง
ติดอันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไฟใต้ท้องรถ
ต้องตัดออกเหรอ
อ่าถ้าปกติจะทำปลั๊กแต่ยังไม่ได้ทำครับ แล้วก็ โอเค
อ๋ออาจารย์เวลาเจอเนินคุณต้องมาถอดนี้แล้วก็ยกแบบนี้เพื่อ
ใช่ ใช่ ใช่
คือไอ้สองคนอ่ะก็จับแบบนี้แล้วก็ขับรถไป
เปล่าจริงๆถ้าไม่ติดสายเนี้ยมันยกออกมาวางที่อื่นก่อนได้ครับ
อ๋อคือคือถ้าคุณขึ้นเนินไม่ได้คุณต้องถอดออกก่อน
ใช่
แล้วก็ไปวางไว้แล้วก็ขับรถข้ามไป
วางไว้ขับรถข้ามไป
โอ้
แล้วก็แบบเสร็จข้ามเสร็จก็เราก็เอามาใส่
ค่ะ โอ้โห ชีวิตชีวิตมึง กูกูกูไปอยู่ร้านซ่อมรถได้ด้วยเนี่ยไอ้ตอนเนี้ย อ่าก็เก็บกลับเหมือนเดิม โอ้โห มันถ้าถ้าถ้ามันถอดเมื่อกี้เหรออ่ะแล้วก็ใส่เหมือนเดิมถูกปะ ยางมัดยางมัด อ่านี่ แล้วก็ยางล็อก
ดึงเลย
โอ้โหสุดยอด คือคือได้ถ้าถ้าเมื่อกี้ดูตรงขอบตรงเนี้ยคือรู้เลยว่าแกะบ่อย
<laughs>
เฮ้ยน็อตไปไหนวะ ไอทิวฝังน็อตไว้ปะ อ่ะ อ๋อ ตา <laughs> ถ้าหายทำไง หาไม่ไม่ได้แล้ว อ่าข้างในก็เดิมๆอย่างเดียวก็เป็นแบบนี้เนาะ มีตรงไหนถอดได้อีกปะ
เสื้อผ้าครับ
ฮะ มึงเข้าบ้านไป
เสื้อผ้า
ไม่มาถึงรถ
อ๋อ
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะชิ้นเนี้ยถอดได้ปะฮะอาจารย์ชิ้นเนี้ย
ถอดไม่ได้ครับไม่มีเครื่องมือ
อ๋อแต่ถ้าปกติก็ถอดคุณถอดปะชิ้นเนี้ย
ไม่ถอดครับ
แล้วถ้าถอดก็เท่นะ ไม่ลองเหรอ
ถ้าใครทำเครื่องอะส่วนใหญ่เขาก็ถอดนะครับ
อ๋อแต่คุณไม่ได้ทำ
แต่พอดี อันนี้มันสกปรก
เฮ้ยแต่ผมแต่ผม <laughs> ไม่ได้ feel แบบมันดีมาก <laughs> คุณขึ้นเดิมแต่คุณถอดคนไม่ต้องสงสัยเฮ้ยถอดทำไมวะถอดทำไมวะอย่างนี้เลยข้างหน้าก็ประมาณนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราลองดูล้อก็ประมาณนี้หมุดเฮ้ยแต่ผมชอบหมุดคุณนะหมุด
ตอนแรกมันสีทองนะ เสร็จมัน
แต่พอไปเรื่อยๆก็
ใส่นานๆก็เลยกลายเป็นสีเดียวกับล้อเลย silver
อ๋อ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปไหนอะ เอา บอกว่าอย่าแกล้งผมดิ
ก็ต้องก็ <laughs> มันก็ตลกบริโภคอ๋อก็แต่ก่อนเป็นสีทอง
อ่า
เฮ้ย แล้วจะมีมีแววกลับเป็นสีทองไหมก็อย่างเงี้ยเท่ดีเนาะ
ก็มีครับมีสเปรย์ปะสีทอง
ไม่ไม่ไม่ก็แบบนี้แหละสวยดี
โอเค
อ่านี่ไงอันนี้ทองทองนี้ป่ะ
ใช่ เปล่าเปล่าอันนี้เป็นจุกลมหาซื้อได้ทั่วไปครับ
อ๋อโอเคเฮ้ย เฮ้ยแต่ทำไมล้อคุณไม่มีน็อตอ่ะแล้วเวลาถอดถอดยังไงอ่ะ
ล้อมีครับแต่ว่าไอตัวฝาครอบเนี้ยครับเป็นตัวปิดไม่ให้เห็นน็อตมันทำให้ดูคลีนนะครับ
อ๋อ แล้วเวลาแกะก็หกเหลี่ยม
ใช่ครับ
แกะเองปะ
ก็แกะเองมาดูมาเช็ดความสะอาด
ดูได้ปะ
ดูได้ครับ
เอาแกะให้อีก อ่ะลองแกะลองแกะแกะได้ทุกชิ้นเห็นไหม อันนี้ก็เราก็ดูข้างในก็จะเป็นน็อตปกติ
ใช่
อันนี้วัสดุพลาสติกเหรอคุณ
น่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
อ๋อแต่มันก็มีแบบไว้ปิดเฉยๆอ่ะเดี๋ยวเราก็ดู
ต้องลอง เป็นสไตล์ที่เขาผลิตมา
อ่าทุกครั้งที่แกะก็จะมีหล่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก อ่าแต่นี้ก็ ก็เป็นอย่างนี้ก็เหมือนรถทั่วไป
ใช่ครับ
ก็ ยิงออกโอเคครับ
ใช่ ก็คือไม่ไม่ได้ มันไม่ได้ต้องโชว์อะไรเนาะ เราก็จะแบบไม่ต้อง
อ่าแต่บางคนถ้าเขาทำหัวมาเขาก็โชว์ได้ถูกป่ะแต่คุณแบบปล่อยดิบๆไปแล้ว
ใช่ครับ เราเราอยากจะให้มันคลีนอย่างเงี้ยครับ ไม่เห็น
อ๋อโอ
เราก็เลย
เค
ชอบ เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้ก็จะมีเป็นคำชื่อของคุณเนาะ
ใช่ครับ
นี่เนาะ
ล้อนี้ชื่อ อ่าเนี่ยครับ โบเบต
โบเบต
ใช่
อ๋อไม่ได้ชื่อคุณเหรอ
ไม่ใช่ครับ ชื่อผมเองผมไม่ผลิต
โอเค อ่ะมานี่ดีกว่ามานี่มานี่มานี่คุณบิวคุณบิวคุณคุณบิวเอ๊ะเล่าหน่อยเล่าหน่อยงานอะไรบ้างงานอันนี้ล่าสุดไหม
นี่ ผมนี่เดี๋ยวทำไมคุณต้องจับมือผมเงี้ย
ผมต้องต้องลากไม่ไม่
จริงๆผมก็ดูคลิปคุณอยู่นะพี่ออฟ
ผมจับมือทุกคน
แล้วก็แบบจับแบบเหมือนแบบเป็นแฟนกันอะ
อันนี้นี่ก่อนอันนี้ยังไงยังไงงานไหนบ้างงานไหนบ้าง
อันนี้อะครับ ก็เนี่ยอย่างที่บอกที่เคยไปรถซิ่งขึ้นตึก
อ่าลูซิ่งขึ้นตื่อ
ปีครั้งที่สอง แต่นี่คือครั้งที่เท่าไหร่นะพี่ออฟรู้ไหม
ครับผม สี่
ครั้งที่สี่แล้ว
ใช่
อ่ะครับ ก็ได้ขึ้นไปสองรอบครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สอง
เออเขาก็เลยครั้งที่สามสี่เขาไม่ได้ไปก็ไม่มีสติกเกอร์ละ
ไม่ได้ไป เขาน่าจะไม่ให้ไปแล้วครับ
อันนี้ล่ะนี่อันนี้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 
เป็นร้านของพี่ชายครับ เป็นร้านเหล้าชื่อ
อ๋อร้านเหล้า
ออโตกัส
อันนี้คือเป็นบัตรจอดรถเหรอ
ไม่ใช่ครับ ก็เป็นสติกเกอร์ร้านเขาเฉยๆไม่
อ๋อได้อันนี้ก็ล่าสุดนี่ใช่ไหมนี่ไงนะข่าวออนไฟใช่อันนี้ล่าสุด
อืม อ่าใช่ครับ อันเนี้ยที่ไปล่าสุด
ดูทำไมที่มึงนึกทำไม ก็ล่ามึงไปมึงไปมาไง จูจู
จริงป่ะ
ต่อไปดู part ข้าง diffuser ผมอยากเห็น diffuser diffuser นี้เดิมปะ
Diffuser เอามาเพิ่มครับ
อันนี้ทางคุณนำเพิ่ม
ใช่ครับ ก็มันก็จะมีอยู่สองชิ้นที่เอามาใส่เพิ่ม แต่มันก็มีรอยการใช้งานแล้ว
ถอดได้ปะ
ถอดไม่ได้แล้วครับ
อันนี้ถอดไม่ได้
อันอันนี้ยากเกิน
โอเคโอเคโอเคแต่นี้ก็อันนี้อันนี้ให้ลมเข้าเหรออาจารย์
เปล่าครับเป็นรอยการใช้งานครับ
อ๋อเป็นรอยการใช้งาน
ใช่
แต่อันนี้คือเหลือไว้ทำไมอ่ะ
มันมันมันเก่าแล้วมันอะไรด้วยครับพัด
ก็เลยไม่แน่นมันโดนความร้อน
ใช่
อ๋อแต่อันนี้แบบยืดหยุ่นมากนะอาจารย์
ก็เวลาอย่างที่บอกครับ ต้องให้มันให้ตัว เวลาแบบขึ้นลูกระนาด
เอาเวลาโดนเวลาอะไรเงี้ยก็แบบโดนปึ๊บปึ๊บก็ไม่เป็นไรถูกปะ
ใช่ครับมีเหตุผลของมัน
อ่าแต่เวลาแต่เวลาขึ้นรถเหยียบไม่ได้นะอาจารย์
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยนะ
เหยียบเหยียบได้ครับ แต่แต่ว่าเตรียมเงินซื้อแทน
อ๋อ
ซื้อใช้ผมด้วยนะ
อ๋ออย่างนี้ผมมาขึ้นรถแบบออฟโรดไม่ได้
ขึ้นทำไมอะครับรถเตี้ยขนาดนี้ ต้องถามก่อน
<laughs> ข้างหลังอะมีอะไรไหมไม่หลังรถหลังรถมึงเข้าบ้านไปเฮ้ยแต่นี่อันนี้อยากให้ดูมากท่อท่อ
ท่อ
ท่อคุณนี้ยาวไปสกลสหายโกลกปะเนี่ย
อืมคุณก็เวอร์ไป
<laughs> ยาวจัดเลยนะยาวจัดเลยนะท่อ
ผมผมอาจจะลึกหน่อยแบบเวลาทำท่อแบบเนี้ยผมไปดูก่อนที่จะทำอ่ะผมไปแบบมองจากข้าง
เออ อ๋อต้องมองไหนไหนไหน
ๆใช่ใช่ครับ
อ๋อถ้าถ้าเห็นเนี่ยคือมันรับกับโค้งนี้นี่
ใช่
ถูกป่ะคือท่อมันจะไม่ได้ตรงนะมันโค้งออกไปทางนั้นอีก
ใช่ครับ create เลย ใช่ให้ให้เป็นไปตามทิศทางของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมองแล้วมันสวยอะครับ
อ๋อ
ถ้ามา
ถอดได้ป่ะ
ถอดไม่ได้เอาถอดทำที่ถอดไว้สั้นๆครับแต่ว่ามันต้องยกรถขึ้นเพราะมุดเข้าไปไม่ได้
เดี๋ยวผมยกให้คุณก็ถอด
โอ้ยกไม่ได้เหรอครับ
อ๋อโอเคอันนี้ไม่ถอดนะ <laughs> ถอดนี่ให้ดูใช่ป่ะชิ้นนี้ถอดได้ป่ะถอดได้ป่ะอันนี้หลักๆข้างหลังก็ประมาณนี้ทำท่อประมาณนี้ใช่ไหมโอเคไปเดี๋ยวคุณจะขับให้ดูป่ะคันนี้ขับให้ดูหน่อยมั้ยอันนี้ผมอยากเห็นแบบคุณขับขึ้นเนินอะไรอย่างเงี้ยให้ดูหน่อยได้ไหม
ใช่ ได้ครับ
ฮะโชว์แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นถุงลมอ่ะไป
ได้
นี่เสียงนี่ไม่ธรรมดานะ เฮ้ยแต่ทีเนี้ยมันสามารถขับไปแล้วก็ปรับไปได้ตลอดเวลาเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เนี่ยแหละแต่ว่าเราต้องคอยแบบให้วาล์วมันปั๊มลมเข้าสู่ถังเก็บไว้ก่อน นึกถึงอารมณ์แบบแท้งน้ำในบ้าน
อ๋อ อ่าเติมลมเติมลม แม่สุดยอดนี่เราโอ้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 ทับตีนทับตีนทับตีน
สส
ทับตีน
ส่วนใหญ่ใครใครที่แบบตะตะโกนว่าโอ๊ยทับตีนอ่ะผมปล่อยเลยเพราะว่าเอ้าเอาตีนมาไว้ทำไมก็เห็นอยู่
กูไม่ตอนแรกทีนี้ไม่รู้ว่าทับตีนยิงไอ้บ้าเลยอ่ะโอเคก็ขอบคุณมากโอ้วันนี้แบบสนุกมาก
อ๋อ <laughs>
ฝากหน่อยครับวันนี้
ก็พอดีช่วงนี้ก็ ในสิ่งที่ชอบเนี่ยก็มีเรื่องรถละหนึ่ง
อ่า
อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยก็คือแบบเรื่องเกม
ครับผม
ตอนนี้ผมกำลังจะเปิดเกมที่ชื่อ ไฟว์ เอ็ม
อ๋อ
ฮะที่เป็นถ้าคนสมัยก่อนหรือว่ารุ่นผมอะไรเงี้ยจะรู้จักไง จี ที เอ ออนไลน์
อ๋อ
ครับ
ครับผม
ก็ช่วงนี้ก็กำลังฮิตก็เดี๋ยวกำลังวางระบบอยู่ครับเตรียม
เป็น FiveM ของตัวเองเลยเหรอ
ใช่ครับเป็น
สอบ whitelist อะไรอย่างงี้ปกติปะ
ใช่
ฮะ
ใช่ครับ
ผมผมไปเล่นด้วยได้ปะ
ได้ยินดีเลยก็
ได้ปะ พวก production ผมเข้าไปนี่เป็นแบบ ไอ ซี ของของคุณได้ไหม
ได้เลย ได้เลยครับ
อ๋อโอเคถ้าจะสมัครอะไรยังไงนี่ต้องเดี๋ยวรอ
รอเดี๋ยวเดี๋ยวจะพอเสร็จแล้วเนี่ย จะเริ่มทำการตลาดโปรโมท
เออ แต่ยังไงเดี๋ยวติดตาม เดี๋ยวผมไปเป็น
อืม
ไอ ซี ของเมืองคุณ
อืมได้ครับยินดีเลยเพราะว่า
อ่าโอเค
ต้องการคนเล่นอยู่แล้ว
ได้
ก็ช่อง stream นะครับ มีการไลฟ์สด stream เกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆ เกี่ยวกับเกม FiveM เนี่ยนะครับ ชื่อช่องว่าจ้าบที่จริงใจครับหนึ่งช่องแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็เมียติดเกม
อ๋อจ๊าบที่จริงใจกับเมียติดเกมติดตามคุณได้นอกจากจะเรื่องรถแล้วเรื่องเกมแล้วเรื่องตัดต่อมีไหม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นงานครับที่ทำเกี่ยวกับพวกงานอีเวนต์สัมมนา
อ๋อ อ่าคุณก็ตัดต่อรับตัดต่อรับอะไรอย่างนี้ด้วยจะติดต่องานถ้าติดต่องานนี่คุณต้องไปติดต่อที่ไหนครับ
นะครับ ก็ ก็ ก็ติดต่อผ่าน Facebook ผมเลยครับ บีดับเบิลยู
ชื่อ
พันพร
อ่าวันนี้ก็หมดเวลาเท่านี้ละคุณบิวผมก็ขอบคุณมากสนุกมากจริงๆ
ขอบคุณครับพี่ออฟ
อ่ะสำหรับใครที่อยากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยครับของ BlueHouse Channel ชื่อรายการว่า Alchemy Car วันนี้ขอแค่นี้เข้ารถเลย มึงเข้าบ้านไป